ที่บ่ได้นี่คือมันคับมันแน่นแม่นบ่ เจ้าอ้วนขึ้นแม่นบ่ เออ น่ะ ขี้โพก็เพราะขี้โพเด้พี่น้อง ลาวเป็นมนุษย์ต่างดาว ลาวว่า ลาวเสกกล้องยายนุ้ยแล้วเป็นวูบๆ วาบๆ แล้วกล้องยายนุ้ย เคลียร์ของลงมาจากรถพี่น้อง เคลียร์ออกมา แล้วก็มากองตรงนี้ แล้วก็กำลังคัด คัดออก อันใดไปเอาไป บ่เอาไปนำพี่น้อง นี่จ้ะ ใกล้สิปิดฤดูกาลแล้วล่ะจ้า ใกล้แล้ว ฤดูกาลนี้ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว รถคู่ใจเรา ไปไหนไปกัน ถึงไหนถึงกัน อุปกรณ์ในการแสดง ทุกสิ่งทุกอย่าง เอาลงมาคัดพี่น้อง ชีวิตประจำวัน ชีวิต นี่ก็สวยเติบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สวยเติบแล้ว ฮ้อน แดดฮ้อนแล้วพี่น้อง แดด การเดินทางก็สิฮอดจุดหมายก็สิพักไปเรื่อย พ้อฮ่มพ้อเงาก็สิพักไปเรื่อยล่ะพี่น้อง เก็บไปหาไป หินที่เอามาเมื่อวานนี่ เอามาใส่ขอบนี่พี่น้อง ว่าอยู่ เบิ่งในคลิปเราเห็นกองดินหินวากไปครึ่งหนึ่ง เอามาใส่หม่องนี้บ่ได้ มาใส่ขอบปูนทางนี้ นี่แหละจ้ะ นี่ก็ฉายหนัง จอหนังก็อยู่เทิงๆ หมุดลงมาเบิ่งแล้ว รถคันนั้นก็ขับได้แล้ว ไปยืนเกาะท้ายอยู่พี่น้อง ก่อนสิไปก็หาเบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ แบกยังไงมาเนี่ย ขาซุ่มเนี่ย ใส่รถติเนาะ เออ สิเอาอีหยังไปแน่นั่นน่ะเนาะ เอาไปงัดอันนี้แล้วบาดนี้ เคาน์เตอร์ ยายนุ้ยงัดบ่ไหวแล้ว มันหนักเนาะ ตั้งแต่พ่อเฒ่างอด ออกมาตั้งแต่มื้อเทพื้น จอบเบิ่งนะพี่น้อง จอบเบิ่ง เฮาบ่ต้องไปใกล้ดอก จอบเบิ่งเพิ่นเอา จอบเบิ่งเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่ ตั้งแต่มาพี่น้อง อยู่จั่งซี้ละ แต่มาฮอดแต่เมื่อวาน อันนี้บ่ทันแล้วเด้ ย่างไปทางพุ้นก่อนน่ะ นี่ บ่ทันแล้วเด้พี่น้อง อันขัดผ้าแล้วไปบุน่ะ ผ้าน่ะ ทันขัดแล้วบ่บุ ขัดบ่ทันแล้วดอกนะ ไปเฮ็ดอันอื่นก่อน เออ เอา งาไม้แห้ง เอา แล้วสิเอาไปไว้หม่องใดบัดนี้ รถคันที่เฮียพัดให้ก็จอดอยู่หั่นเด้อจ้า ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขี่ได้แล้ว ขี่ได้แล้วจ้า ขี่ได้แล้ว พี่น้อง ต้องเอาไปเผา เอาไปเตาขยะเนาะจ้ะ เอาสิเอาไปเตาขยะ บริเวณตอนเช้าสายๆ เนาะพี่น้อง สายๆ ของเช้าวันศุกร์ กับการจะเดินทาง สิเดินทางเข้ากรุงเทพฯ เด้อพี่น้องเด้อ กทม. อาจ้ะ เดินทางเข้ากทม. เดินทางยาวเนาะพี่น้อง ซอกเบิ่งของล่ะพี่น้อง อันใดสิเอา อันใดบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือส้ม ส้มหมูล้วนเด้อพี่น้องเด้อ ในนี่คือเป็นส้มหมูล้วนจ้า ออเดอร์จากคุณพี่ทางฮ่องกงเด้อจ้ะเด้อ ออเดอร์จากคุณพี่ทางฮ่องกง เพิ่นสั่งมาไปให้น้องสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเนาะ อีฝากพ่อคำมวลไปจ้าเนี่ย คำมวล เราก็ไปหาหยังมาบุพุ่น คนมาเรื่อยพี่น้อง อ๋อ เต็นท์ผ้าใบ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะ เบิ่งพ่อคำมอด เราเตรียมความพร้อม เราเลือกเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า